นะฮะนี่ขออนุญาตเป็น
ทำไมหน้ามันคล้ายกันจังเลยอ่ะ
อย่าอย่าลืมลืมฮะอย่าแล้วลืมทุกคนฮะ
ใช่ใช่
มันจะมีสติกเกอร์ ติดอยู่ข้างล่างนะฮะให้ทุกคนลอกสติกเกอร์ออกมา
โอเค
ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไอ้สติกเกอร์นั้นเนี่ย
เข้าคนเดียวใช่ป่ะพี่จอย
จะมีของรางวัล
พี่จอยแค่นี้ใช่ไหมคะ
เข้าคนเดียวใช่ไหม
สามารถไปรับได้ที่
รู้ไปถ่ายคนเดียวใช่ไหม
คาเฟ่บาก้าชั้นสามฮะ
โอเคไปนะ
พร้อมไหมคะ
จะอยู่ตรงไหนฮะสติกเกอร์เนี่ย
ห้าสี่สามสองหนึ่งไปจ้า
วันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะ
อ๋อจะอยู่ รอบๆนะแต่แต่
อ่ะวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเนาะสำหรับ
อ่ะอยู่ที่พื้นอยู่ที่พื้น
เป็นไงบ้างคะวันนี้แบบ
เป็นไงครับวันนี้
เห็นกิจกรรมเยอะมากเลย
ตื่นเต้นมากครับแต่
นี่ก็จะเป็นแบบ
เออ
เอ่อขอบคุณน้องๆสองทั้งสองจริงๆที่แบบ
นี้นะสติกเกอร์เป็นแบบนี้ ไปรับของรางวัลสุดพิ่เศษได้ที่
เอ อ มาช่วยมาช่วยพี่แล้วก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์แรกเลยที่
คาเฟ่บาก้าได้เลยนะฮะชั้นสามเซ็นทรัลเวิลด์ถูกต้องครับถูกต้องนี่โชว์ด้วย
เราได้ คาเฟ่ไทยได้ collab กับแบรนด์อังกฤษนะครับ
โชว์ด้วย
อืม
อยากให้ทุกคนภูมิใจ เพราะว่าผมก็ทำเองทุกอย่างเหมือนกัน
โอเคครับ
แล้วก็สร้างมันขึ้นมากับมือ เพราะฉะนั้น เราจะลุยต่อไปได้อีกสาขาอีกสองสาขาเลยด้วยซ้ำนะครับ
เออ
แล้วก็ขอฝาก Café BAGA ไว้ด้วยนะครับ
เออตั้งเป้าหมายไว้ขนาดไหนคะสำหรับคาเฟ่แบบ
เอ่อปีหน้าน่าจะเริ่มขายแฟรนไชส์แล้วก็มี chain ต่างๆ
อืม
วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วก็มีคนมาตื้อมากเลยเขามาตื้อเพื่อที่จะซื้อ
เออเออยากไหมฮะกับการที่จะมา X กับแบรนด์แบบเออตรงนี้ได้
เออ กว่ามันจะเข้ากันได้อะไรเงี้ย
เออ
ยากมากครับ แต่เราทำได้แล้วครับ
เออสู้มาขนาดไหนคะเออกว่าจะมาแบบว่าตรงนี้ได้
ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งปี
อืม
ครึ่งปีกว่ากว่าเขาจะยอมที่จะ ผมอะมีแค่ร้านเดียว และการที่เราจะทำให้เขายอมรับเราได้อะทำการบ้านหนักมากเหมือนกัน
อืม
กว่าจะได้ ตัวเลขต่างๆ หรือการดีไซน์ต่างๆ คือทุกอย่างกลั่นกรองมาหมดแล้ว แล้วก็ ผมสร้างมันมา ผมทำมันมาเอง แล้วก็ เราเลยรู้สึกว่าเราควรจะแบบ โปรโมทหรือหรือทำอะไรสักอย่างที่แบบ represent พวกเรา Café BAGA ให้มากที่สุดนะครับ
อืมรู้สึกไงบ้างกับการที่แบบว่ามีขนาดแบบเปิดแค่สาขาแรกมีคนมาติดต่อซื้อแฟรนไชส์แบบเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าไวมาก
อืม
มันค่อนข้างไวไวมากจริงๆครับ
เออ
แล้วก็เอ่ออย่าง ปีแรกอย่างเงี้ยถือว่าครบปีแรกแล้ว เราก็ถือว่ามีสามสาขา
อืม
มันเร็วมากเหมือนกันเอ่อ แล้วก็ได้รับการ support จากลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วว่าเอ่อเขาไม่ไปไหนเลยอะครับ คือเขามาดื่มกาแฟจากเรามันก็เลยรู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณจริงๆที่ที่ให้เกียรติ Café BAGA เพราะว่ามัน
พี่จ๋าจะร้องไห้ผู้บอยจะร้องไห้
มันยากมันยากอ่า
เออ
คือเข้าใจว่าแบบกว่าเส้นทางมันจะมาถึงจุดนี้
ใช่ใช่ใช่
อืม
มันผ่านมาเยอะแต่อยากจะขอบคุณหรืออยากจะบอกอะไรไหมคะ
ผมอยากเป็นเหมือน inspiration ให้คนมากกว่าที่แบบ พอมันมีฝันน่ะ อย่าบอกว่าตัวเอง ต้องให้พร้อม ความพร้อมไม่มีจริง
อืม
เริ่มเลยครับ มันมีวันนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราเริ่มเลย
อืม
แล้วเรา แล้วเราเออ
เข้าใจเข้าใจเพราะว่า
อ่ะเดี๋ยว
อ่ะตัว
ให้น้องๆก่อนเดิน
ฟอสกับบุ๊กบ้างครับ วันนี้เป็นยังไงได้เป็นส่วนหนึ่งในในในตรงนี้
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ให้เกียรติพวกเรามาก็ขอบคุณมากๆครับเพราะว่าคือผมก็มีพี่ๆหลายคนที่อยู่ในวงการแบบคาเฟ่ร้านกาแฟรู้รู้จริงๆว่าการการทำร้านคาเฟ่ว่ายากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่แบบหนึ่งแบรนด์ระดับโลกมา collab ได้ด้วยเนี่ยมันก็มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันแล้วอย่างที่พี่เขาพูดเลยครับว่าเราเป็นหนึ่งเดียวในไทยจริงๆเลยเพราะฉะนั้นก็เพราะฉะนั้นมันต้องแบบ condition มันเยอะมากอยู่แล้วกว่าจะแบบผ่านด่านต่างๆมาได้ก็รู้สึกว่าแบบสุดยอดมากๆครับที่แบบว่าที่ทำได้ก็ขอบคุณมากๆได้ได้แบรนด์ดีๆมาอยู่ที่ประเทศไทยของเราเลยก็ขอบคุณมากๆครับไว้เดี๋ยวเราจะไปเชิญชวนทุกคนมาถ่ายรูปเช็คอินที่ร้านกันอย่างแน่แล้วก็กาแฟเนี่ยเขาแบบมีหลายรสชาตินะครับผมคือจริงๆถ้าใครเป็นได้ทุกสายนะจะกินแบบว่าเป็นสาย light สาย medium หรือว่าสายหนักๆอย่างผมสาย dark ก็คือมีหมดเพราะว่านอกจากจะมีพวก syrup sugar free แล้วก็ยังมีกลิ่นต่างๆให้ได้ลองก็คือถ้าใครที่เป็นคอกาแฟเนี่ยก็อยากจะชวนทุกคนมาลองกันเยอะๆนะครับ
อย่างฟอสก็เป็นสายกาเป็นคอกาแฟอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นคอเอ่อ specialty เลย
คุณมีอะไรแนะนำของตรงนี้บ้างคะเออ
อ๋อถ้าแนะนำแนะนำเป็นตัว Love นะ
เออ
นะครับผมก็กินได้ทั้งร้อนทั้งเย็นครับเป็น medium
อ่ะบุ๊กบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวแทนแห่งรอยยิ้มของเรา
เออ
ก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับว่า Smiley เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยใช่ซึ่งซึ่งอย่างอย่างทุกคนเห็นเห็นพี่แบงค์อย่างเงี้ยครับอาจจะมองแค่ปลายทางแต่จริงๆแล้ว เราบุ๊กได้คุยกับพี่แบงค์อย่างเงี้ยมันยากมากเลยครับที่กว่ากว่าเราจะ
เดี๋ยวพูดอย่างนี้
อ่าระหว่างทางมาได้ก็ดีใจกับพี่แบงค์ด้วยมากๆเลยครับดีใจกับความสำเร็จนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมา BAGA กันเยอะๆนะครับผมอย่างอย่างตัวบุ๊กอะบุ๊กก็ไม่ค่อยชอบกินกาแฟเท่าเออไม่ค่อยได้กินกาแฟเท่าไหร่เพราะว่าแบบจะมึนหัวใช่ก็ที่นี่ก็จะมีแบบว่าพวก sparkling ยูสุให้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 ลองชิมกันก็ก็มาได้นะครับก็อร่อยเหมือนกันครับ
บุ๊กมีเมนูแนะนำไหมคะสำหรับที่นี่
sparkling ครับส่วนมากจะเป็น sparkling แล้วก็จะแบบเหมือนไป mix กับพวกอ่าผลไม้
น้ำผลไม้
ใช่ผลไม้แบบเปรี้ยวๆต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็มามาลองชิมกันได้อ่ะ
อ่ะฝากหน่อยค่ะแฟน
ผมขอฝาก Café BAGA ถ้านึกเลยไม่ออก อยากดื่มกาแฟนึกถึงคาเฟ่
เดินเข้า BAGA เลย
เดินเข้า BAGA ได้เลยครับ แล้วก็ SMILEY แน่นอนครับ เราเซ็นสัญญา หนึ่ง ปี
ครับ
เราจะพบกับ product ที่เกี่ยวกับ SMILEY อีก สอง คอลเลกชันนะครับ อีก สอง คอลเลกชันน่าจะได้เอาน้องๆมาร่วมโปรเจกต์กันไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเจอกันฝาก Café BAGA ด้วยครับ
โอเคค่ะยินดีครับ
เสริมเสริมเสริมนิดนึง
เสริมค่ะ
ก็ไม่ใช่แค่คนที่แบบว่าชอบกินกาแฟอย่างเดียวใครที่แบบว่าจะมาแบบนั่งทำงานหรือมานั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ยมาที่ BAGA ได้ใช่ก็เชิญชวนทุกคนมาละกันครับผมฝากด้วยครับ
โอเคอ่ะ insert หน่อยค่ะ
insert นะครับ
เดี๋ยวเติมพลังแล้ว
ดีใจด้วยครับ
ฝั่งนู้นหน้าแดงจังเลยนะคะ
อะไรนะคะ
เขิน
เขิน
อ๋ออากาศมันร้อนค่ะ
เอาเอามองคุณแม่มองตรงกลางหน่อยค่ะ
สองก็มีค่ะก็มีนะหนึ่งสองสาม
ร้อนจังเลย
เขาไม่ได้เปิดแอร์ ก็มีนะคะก็มีนะคะ
เขาเปิดแอร์ไหม
สองสามขอบคุณค่ะ
ใครจะไปยกมือ
เดี๋ยวขอใช้ชื่อต่อนะคะ
โอเคเนาะ ขอบคุณพี่แบงค์ค่ะขอบคุณค่ะ
ปังๆครับผม
นะคะกระเป๋านะ
อ่ะคุณฟอส